ดึกแล้วนะครับ ตอนนี้ประมาณเกือบห้าทุ่มแล้วนะครับ แล้วเราไปขนของลง ไกรวิทย์ไกรวิทย์ ไกรวิทย์ขนของช่วยหน่อยเนี่ย อัด นี่เนื้อย่างมาแล้ว เอาเลยวะเราอีไปกินพุ่นบ่
ไปอีหยังยกมาเลย อะไรคะซื้อยัง
โอ้โห
เนื้อย่าง
มา
เสบียงมาแล้ว
อะไรย่าง
กินเนื้อย่างย่างเดียว
กิโลคะ
ห้าโล
อันนี้ร้านไหน
อันจังอันจัง
อ๋อซื้อมาจาก
ใช่แล้วขอเตา
เพราะว่าวันนั้นกินที่นี่ ยังไม่แซ่บเท่าร้าน
เอากุญแจรถเหรอวะ ขอเตามาด้วยนะ
โอ้สามเตา
งั้น
ดูว่าขึ้นหรือเปล่านะคะหลังจากที่ทาน
<laughs> มันไม่ปุ้ย นี่นะครับ แล้วไม่รู้ว่าลุงจะกินไหนเนาะเดี๋ยวเราค่อยคุยกัน ลงมาก่อน
กระทะมาด้วย
หนึ่งหมูอยู่ในรถเพราะว่ายานมันตากแดด
มาเดี๋ยวเป็นฝ่ายถือเพราะว่าพยายามยกแล้วเมื่อกี้
ไม่ขึ้นเหรอ
เออ <laughs> พยายามยกแล้วนะครับเตา สีกล้องนี่ต่างกันมากลิบลับ
กลางคืนไม่ค่อยชัดนะ
เลย อืม มา เดี๋ยวต้องถามลุงก่อนนะคะว่า จะกินที่ไหนนะ แต่ว่าค้นนี่ไว้ก่อนอ่ะ
รถยนต์เราอยู่ไหน
รถเราอยู่ข้างนอกเลย ต้องรอให้จ่าเป็นคนขับ เพราะว่าต้องบุกดินโคลนมา ย่านมันติดลม เดี๋ยวจะได้ใช้รถถ่ายลุงเสืออีก <laughs> อีกหนึ่งเตานะ มีทั้งหมด สามเตา โอ้
นี่มาแล้ว
คืออะไรอุ้ย อยู่ข้างหน้ารถ
เพราะว่ามันร้อนไงกลัวมันจะบูด
อ๋อ ต้องเอาไปตากแอร์แล้วก็ มันจะได้เย็น
เอ็มยกคนเดียวเลยนะ
ปาดโท
ว้าวเหนื่อยมากเลย
โอ้ยแมง
ขอบคุณครับ
ลุงตัดแขนใช่ไหม
แมงอะไรมัน
โอ้ฮ้อนเอา
เอา
ไปถามลุงมันมา เอาไปถามแล้วว่าจะกินใส่นะ เดี๋ยวเรา บุกไปหาลุงอีกรอบนะครับ
จ่าเอ็มจะไปบุกถามลุงแล้วตอนนี้
โอ้มืดมากนะมืดมาก เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ กินไหนเมีย
กินแล้วเหรอ
ยังก็ถามว่ากินไหน
กินบ้าน
กินนี่หรือกินนู่น
ปู่ไหมล่ะ บ้านปู่ไหม
ถามลุงบ่ ลุงเพิ่นว่างเลย
ลุงลุง
เจ้าไปถามเราก่อนไปไอ้ไป
ลุงยังไม่ถามแต่ถามป้าแตนอยู่
จะไปถามลุงพลก่อนไป
ป้าแตนว่างเลย
ป้าแตนบอกว่าไปกินบ้านปู่ไหม
บ่
เพราะภาษาจะได้ไม่ต้องล้างจานเยอะ ฮะ
เออก็เดี๋ยวไปคุยไปบอกเพื่อนก็ได้ ไปกวนลุงกัน
ไปไปเออไปไปคุยกับคนได้แบบ
<laughs> นี่นะครับ เดี๋ยวเราปรึกษากันก่อนนะครับว่าจะเอายังไง ไปหาลุงนะครับ โอ้ฮ้อนครับพ่อแม่พี่น้อง ฮ้อนเอา นี่นะครับลุงพลยังไม่หยุดนะครับลุงพลยังไม่หยุด ดึกมากแล้วนะครับนี่ แต่ลุงยังไม่หยุด ใกล้ใกล้ใกล้เสร็จแล้วเนาะเริ่มเรียบแล้วครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์ MU NINE น่าจะใกล้เสร็จแล้วนะครับยันมาแต่ว่ามีแต่หินแม่ลังนะหินก้อนใหญ่มาก รถออกว่าได้ได้ลุง ขยันมากนะครับลุงไม่ยอมจอดนะครับ กลับรถกลับรถ ลุงครับ กินไหนครับ
บ้านปู่หรือเปล่าหรือบ้านนี้
แล้วแล้วแต่ลุงครับ
ไม่ได้หรอกไปไง
เห็นเดินไปนู่นครับ
ฮะ
เห็นเดินไปนู่น
ไม่ได้นะ
ครับ
บ้านพี่เสือบอก คุยคุยกันเลยจะกินไหนกินบ้านพี่เสือก็กิน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปคุยกันครับ โอเคนะครับลุงบอกว่ากินไหนก็ได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปคุยกันคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณ
หรือเปล่าล่ะบ้านพี่เสือ
อะไรนะครับ
มีพื้นที่นั่งเปล่า
ครับเดี๋ยวลองไปไปคุยดู ถ้าไม่มีก็บ้านปู่ก็ได้ นี่ลาไปก่อนครับ
แตนล่ะ
เห็นน้ำมนต์ขี่มอเตอร์ไซค์ไปกับน้ำมนต์ครับ
โทรโทรหานี่ป้าแตนนี่กินไหน
ครับ